มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะก็มีการเปิดตัวค่ะโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยหลังโควิด สิบเก้า เพื่อกระตุ้นรายได้กับผู้ประกอบการนะคะโดยได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะฝั่งอันดามันและอ่าวไทยค่ะ โดยล่าสุดมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะได้ร่วมกับเครือโรงแรมลาเวล่าเขาหลักจังหวัดพังงาค่ะรวมถึงสมาคมโรงแรมที่พักส่งเสริมสุขภาพอันดามันและอ่าวไทยร่วมการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวค่ะโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่ยังคงมีอาการผิดปกติยาวนานหลังจากหายจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะแบบองค์รวมด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานโดยได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานค่ะรวมทั้งยังได้มีการปาฐกถาพิเศษเรื่องของบทบาทการท่องเที่ยวและกีฬาในการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพค่ะ โดยมีทางด้านของนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงารวมถึงทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะเข้าร่วม สำหรับโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่มีอาการ post covid syndrome แบบองค์รวมด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะคะได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นโดยคณะการแพทย์แผนไทยคณะพยาบาลศาสตร์และภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์เพื่อนำมาใช้ในการรักษาดูแลผู้ป่วยค่ะที่ยังคงมีอาการผิดปกติยาวนานหลังจากหายจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วโดยเน้นการดูแลแบบองค์รวมผสมผสานองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนตะวันตกค่ะอย่างเช่นการนวดกดจุดกระตุ้นการหายใจการสุมยาการฝึกหายใจสมาธิบำบัดกิจกรรมบำบัดและอาหารบำบัดเป็นต้น ซึ่งจากการที่ได้มีการทดลองนำโปรแกรมดังกล่าวนะคะไปใช้เพื่อการรักษาผู้ป่วยอาสาสมัครจริงณสถานประกอบการในเครือโรงแรมลาเวล่าเขาหลักจังหวัดพังงาผลปรากฏว่าสามารถช่วยลดความรุนแรงของอาการในผู้ป่วยกลุ่ม post covid syndrome ได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้นะคะยังได้มีการพัฒนาเป็นหลักสูตรอบรมระยะสั้นในการดูแลผู้ป่วยกลุ่ม post covid syndrome จำนวนสามหลักสูตรเพื่อพัฒนาทักษะแก่ผู้ประกอบการบุคลากรทางสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการในสถานประกอบการสู่การเป็น Medical Wellness and Tourism ค่ะและก็กระตุ้นให้ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายใหม่ในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของโลกด้วย ในโอกาสนี้นะคะทางด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะรัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาบอกว่างานนี้เป็นการพลิกโฉมมิติใหม่ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาด้วยการชูจุดขายความเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพชั้นนำของโลกซึ่งจะเป็นการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ที่ผสมผสานเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่มีอาการ post covid syndrome ซึ่งถือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพใหม่ที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลกในขณะนี้ โดยโปรแกรมฟื้นฟูดังกล่าวถือเป็นการดำเนินงานที่สอดรับกับแนวคิดในการพัฒนาตามนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะหรือว่า Creative Economy ของรัฐบาล เนื่องจากเป็นการผลิตสินค้าและก็บริการใหม่ๆ โดยนำองค์ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาต่อยอดเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ ให้กับทุกห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่ประชาชนชุมชนจนถึงผู้ประกอบการต่างๆ จะได้มีรายได้สูงขึ้นสู่การฟื้นประเทศจากการท่องเที่ยว ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับนะคะระบุว่ามหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์มีหลักสูตรด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพที่หลากหลาย รวมไปถึงบุคลากรที่มีประสิทธิภาพในการให้บริการทางด้านสุขภาพอันดับต้นๆของประเทศสำหรับโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่มีอาการ Post COVID Syndrome แบบองค์รวมนี้นะคะ มีการทดลองใช้เมื่อเดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมาพบว่าสามารถช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะผู้ที่มีอาการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จึงได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ดังกล่าวไปสู่สถานประกอบการ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มีอาการ Post COVID Syndrome จากทั่วโลก ซึ่งก็คาดหวังนะคะว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการและก็ประชาชนในกลุ่มจังหวัดภาคใต้อ่างฝั่งอันดามัน และจะช่วยในการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพของประเทศไทยในอนาคตได้อีกด้วยค่ะเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ค่ะ
รักษา ฟื้นฟูสมรรถนะหลังการติดเชื้อโควิดนะครับหรือ Post COVID Syndrome นะครับซึ่งได้ผลดีนะครับแล้วก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยรับรองนะครับ ก็ เราจะระดมความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะการแพทย์แผนไทย คณะพยาบาลศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์และคณะวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงอุทยานวิทยาศาสตร์สถาบันฮาลาลของมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์เพื่อทำโมเดลนะครับทำให้ พังงานะครับเป็น Wellness Sandbox ให้กับประเทศและเป็นตัวอย่างให้กับการให้บริการ เชิงสุขภาพระดับโลกต่อไปนะครับ ก็เป็น ความเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งของ songkhla นครินทร์ที่ทำงานร่วมกับภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะยิ่งในอันดามันและจังหวัดพังงาครับ